สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูน้ำกะทิแตงไทยครับ เป็นเมนูขนมโบราณ ทานแล้วหวานหอมสดชื่นมากๆครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นแตงไทยครับ อันนี้เราก็จะมาปอกให้เพื่อนๆดูนะครับ วิธีปอกปอกยังไงนะครับ1ลูกนะครับ แบ่งออกเป็น2ซีกนะครับ ซีกหนึ่งก็จะหั่นได้3ซีกแบบนี้นะครับ ลูกนี้ก็จะลูกใหญ่พอสมควรนิดนึงครับ หลังจากแบ่งเป็นซีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้ช้อนนะครับ ขูดเอาเม็ดมันออก แล้วก็ค่อยปอกเปลือกเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับวิธีเลือกแตงไทยนะครับ เราก็จะเลือก ลูกที่มันสุกงอมกำลังดีนะครับไม่นิ่มจนเกินไปนะครับ เลือกลูกที่มันส่งกลิ่นหอมมานะครับ อันนี้ก็จะทำให้ขนมของเรานะครับ อร่อย แต่ถ้าเกิด เลือกที่ยังไม่สุกนะครับ มันก็จะไม่หอมไม่หวานนะครับเพื่อนๆ วิธีปลอกเปลือกของเขานะครับ ก็จะปลอกเหมือนมะม่วงเลยนะครับวิธีปอกหรือว่าใครสะดวกใช้เป็น2คม ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ มีด2คมเนาะนะครับ ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาแบ่งชิ้นนะครับ ให้มันเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้ครับ แบ่งชิ้นเสร็จแล้วเราก็จะนำไปแช่เย็นให้แบบเย็นสดชื่นสดชื่นเลยนะครับ แตงไทยจะมีฤทธิ์เย็นครับ ช่วยคลายร้อนดับกระหาย เวลาทานเข้าไปก็จะทำให้เรารู้สึกมีความสดชื่น หอมหวานอร่อยมากๆครับ ถ้าเกิดเราทำทานในช่วงหน้าร้อนนะครับ ก็จะทำให้เรา สดชื่นนะครับ ดับกระหายได้ดีมากๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมนำไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับแช่ไว้ให้เย็นๆเลย วัตถุดิบต่อไปของเราก็จะเป็นกะทิครับ กะทิ1กล่องนะครับ ก็ใช้อยู่ที่ประมาณ 750 ml นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็มาเริ่มลงมือทำกันได้เลย เอากะทินะครับ ใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็ตั้งแก๊สนะครับ คนให้น้ำตาลละลายนะครับ แล้วก็เติมเกลือลงไปสักประมาณ1ช้อนชาครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้ระดับไฟเป็นระดับไฟอ่อนค่อนไปกลางก็ได้ครับ เราก็จะคนให้น้ำตาลเนี่ยละลายเข้ากันดีนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องให้น้ำมันเดือดจนเกินไปครับ เราก็แค่พอให้มันร้อน แล้วก็น้ำตาลละลายดีนะครับ ก็ปิดแก๊สได้เลย ถ้าเกิด กะทินะครับมันเดือดจนเกินไป มันจะทำให้กะทิมันแตกมันได้นะครับ อันนี้ก็จะไม่มีสูตรตายตัวนะครับ เพื่อนๆให้เพื่อนๆลอง ชิมนะครับ เอาความหวานตามความชอบของเรานะครับ พอได้ความหวานที่เราโอเคแล้วนะครับ ก็ปิดแก๊สนะครับ ก็พักให้น้ำกะทิของเรานะครับ มันเย็นตัวลง พอน้ำกะทิเย็นตัวลงได้ที่แล้วก็มาจัดเสิร์ฟกันได้เลยนะครับ ก็ เพิ่มน้ำแข็งไปเนาะเพื่อความเย็นสดชื่นนะครับ เพื่อนๆแล้วก็ตามด้วยแตงไทยที่เราแช่เย็นไว้นะครับ นี่เลยจัดเรียงให้สวยงามนะครับ แล้วก็ ท็อปน้ำแข็งอีกสักหน่อยครับ เพื่อความเย็นสดชื่น แล้วก็ตามด้วยน้ำกะทิที่เราทำไว้นะครับ บอกเลยมันเข้ากันมากๆนะครับ น้ำกะทิกับแตงไทยเนี่ยทานแล้วหวานสดชื่นนะครับ อร่อยมากๆครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้ก็เป็นเมนูโบราณโบราณเนาะใครคิดถึงนะครับ ก็ลองนำเอาไปทำตามกันได้นะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ